สวัสดีครับผมนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับผมเครื่องเกี่ยวข้าวเดินตามแบบวางลายนะครับผม ครับผมวันนี้ผมก็มีสินค้านะครับผมมาจำหน่ายนะครับผมเป็นคูโบต้านะครับผมเครื่องเดิมๆ AR 120L นะครับผมรุ่นรับประกัน 6 เดือนนะครับผม เครื่องตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องคูโบต้าเครื่องเดิมๆนะครับผมสภาพเกรด A นะครับผมการใช้งานน้อยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ผมได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0992721904 หรือ add ID Line นะครับผม 0092721904 ตามหลังด้วยตัว N พิมพ์เล็กนะครับผม ถ้าใครสนใจคูโบต้านะครับผมเกรด A นะครับผมคูโบต้าเครื่องเดิมๆนะครับผมทักหาผมได้เลยนะครับผมตัวนี้เป็น AR 120 120L นะครับผมสีสันเดิมๆสภาพเดิมๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นเกรด A นะครับผมเครื่องนะครับผมเครื่องดีสตาร์ทดีนะครับผมเครื่องดีเครื่องแน่นนะครับผมเป็นล้อยางด้วยนะครับผม ตัวนี้มาเข้าเรื่องเลยนะครับผม ก็จะเป็นนี่นะครับผมช่วงรางโซ่นะครับผมยังดูดีดูใหม่อยู่นะครับป้ายนะครับผมยังไม่หลุดไม่ลอกนะครับผมนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นรับประกัน 6 เดือนนะครับคูโบต้าสยามคูโบต้านะครับผมเครื่องเกี่ยวข้าวสยามคูโบต้านะครับผมรับประกันคุณภาพนะครับผม นะครับเนี่ยครับผมสติกเกอร์ไม่มีหลุดไม่มีลอกนะครับผมการใช้งานน้อยนะครับผมถ้าใครสนใจรุ่นนี้นะครับผมก็ติดต่อที่ผมได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0992721904 นะครับผม นะครับผมตัวนี้เครื่องดีสตาร์ทดีนะครับผมเครื่องแน่นมากนะครับผมรถมือเดียวนะครับผมตัวนี้ก็เป็นกรองอากาศนะครับผมเนี่ยครับผมไม่ต้อง คิดอะไรมากนะครับผมตัวนี้เป็นกรองอากาศนะครับผมเป็นเครื่องเดิมๆนะครับผมสติกเกอร์ยังไม่หลุดไม่ลอกเลยนะครับผมเครื่องตัวนี้เขาใช้งานอยู่นะครับผมถ้าใครมองเห็นในการสภาพอย่างนี้นะครับผม ก็กิ้งหาผมได้เลยนะครับผมหรือปิดได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมสภาพใหม่กิ๊กนะครับผมเครื่องสีสันเดิมๆจากโรงงานนะครับผมดูได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ช่วงรางซุ้มรางโซ่สเตอร์ยังใช้ได้งานยังใช้งานได้ดีนะครับผม ใบตัดนะครับผมเป็นใบตัดจากโรงงานเดิมของเขานะครับผมคมกริบเลยนะครับผม ตัดไปอีก 4-5 ปีก็ตัดไปเลยครับผม นะครับช่วงใบมีดนะครับผมใบตัดนะครับผม ถ้าใครสนใจก็กิ้งหาผมได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0992721904 นะครับผม สภาพดีเครื่องเดิมๆนะครับผมหรือว่าใครสนใจ นะครับผมสภาพเกรดรองยิ่งกว่านี้ผมก็มีนะครับผมจำหน่ายนะครับผมโทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับผมเนาะ โทรมาพูดคุยโทรมาปรึกษากันก่อนก็ได้นะครับผมว่าสนใจรุ่นไหนนะครับผมตัวนี้เป็น AR 120L นะครับผมตัวสุดท้ายล่าสุดนะครับผมเป็นล้อยางด้วยนะครับล้อยางดูได้เลยนะครับผมยังใหม่อยู่เลยนะครับผมดูได้เลยนะครับผม นะครับผมสภาพดีการใช้งานน้อยนะครับผม สภาพ 90% ขึ้นนะครับผมเครื่องตัวนี้นะครับผมถ้าใครสนใจปิดได้เลยนะครับผมเนาะ นะครับป้ายอะไรยังไม่หลุดไม่ลอกเลยนะครับผม นะครับ ถ้าใครสนใจก็ add ID Line นะครับผมหรือว่าติดต่อที่ผมได้เลยนะครับผมหรือว่าใครสนใจนะครับผมที่จะ อยากได้ราคาถูกกว่านี้นะครับผมสักประมาณ35,000 36,000 37,000ทักมาได้เลยนะครับผมโทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับผมเนาะ โอเคนะครับเนาะ ยังไงก็ รถตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ปิดได้เลยนะครับผมราคานะครับโทรพูดคุยสอบถามให้ผมได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0992721904 นะครับผมพูดคุยกันก่อนก็ได้นะครับผมเรื่องราคานะครับผมจะไม่เปิดเผยนะครับผมเนาะ ของดีแน่นอนครับผมเครื่องตัวนี้นะครับผมโอเคนะครับเนาะสภาพสมบูรณ์มากนะครับผมเครื่องตัวนี้นะครับผมคูโบต้าเครื่องเดิมๆนะครับผมเกรด A เลยนะครับผมโอเคนะครับเนาะสวัสดีครับ